ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
อดีตทหารพรานชื่อดังเผยลับหน่วยข่าวกรองไทยจับตากองทัพกัมพูชาส่งทหารเขมรบุกป่าประชิดตาเมือนธมจำนวนมากกลางดึก อดีตทหารพรานชื่อดังเผยความลับกองทัพกัมพูชาส่งหน่วยทหารเข้ามาประชิดชายแดนปราสาทตาเมือนธมเป็นจำนวนมากในตอนกลางคืนพร้อมเผยชัดหน่วยข่าวกรองจับตารู้จุดเขมรหมดแล้ว
ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆ
ล่าสุดนะคะทางด้านของอดีตทหารพรานกรกฎเกตแก้วร้อยจู่โจม 911 ชค 513 ค่ายปักธงชัยซึ่งถือว่าเป็นหน่วยรบพิเศษชื่อดังค่ะที่ทำสงครามปกป้องอธิปไตยมาแล้วทั่วประเทศเขาออกมานะคะพูดในคลิปเมื่อวันที่ 24 เมษายน 68 ที่ผ่านมาค่ะโดยเป็นการเปิดเผยนะคะถึงคลิปที่มีทหารกัมพูชาจำนวนมากฝ่าป่าเข้ามาประชิดปราสาทตาเมือนธมในเวลากลางคืนโดยทางด้านของทหารพรานกรกฎเนี่ยก็ได้เปิดเผยค่ะว่าวิดีโอที่ผมเปิดให้ดูในขณะนี้เป็นคลิปที่ทหารเขมรถ่ายเองแล้วลงเอาไว้โดยในคลิปก็ได้บอกว่าทหารกัมพูชาที่แอบแทรกซึมเข้ามาบริเวณปราสาทตาเมือนธมในเวลากลางคืนดังที่ทุกท่านได้เห็นในภาพนั้นจะเห็นได้ชัดเลยว่า เข้ามาเป็นจำนวนมากเพื่อมาประชิดชายแดนปราสาทตาเมือนธมในฝั่งของเราซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปกครองของพลตรีเนียวงเหมือนกับว่าเขาต้องการแสดงให้ไทยได้เห็นว่ากองทัพเขมรพร้อมที่จะรบกับไทยยังไงอย่างนั้นโดยทางด้านของทหารพรานกรกฎเสริมค่ะว่าเหมือนกองทัพเขมรต้องการให้ทหารไทยเปิดฉากหรือทำอะไรบางอย่างเพื่อเข้าทางเขมรค่ะนอกจากนี้นะคะทหารพรานกรกฎยังเปิดเผยต่อด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเคลื่อนไหวของฝ่ายกำลังพลเขมรทางทหารไทยทางการไทยเนี่ยรู้หมด เรารู้เรามีหน่วยข่าวเรารู้แม้กระทั่งว่ากำลังของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยวางอยู่พิกัดที่เท่าไหร่วางกำลังพลยังไงมีกำลังพลเท่าไหร่มีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรบ้างเรารู้หมดแต่แค่เราไม่พูดเท่านั้นเองเรารู้ว่าทางกองทัพกัมพูชานำอาวุธใหม่ๆเข้ามาประจำการทางด้านนี้อย่างเช่นปืนใหญ่ที่เพิ่งได้มาจากประเทศจีนเขาก็ขนเข้ามาประชิดชายแดนไทยแต่บอกเลยว่าหากกัมพูชาเปิดก่อนสนุกแน่นอนเพราะพิกัดต่างๆที่ตั้งกำลังพลของเขมรเรามาร์กเอาไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นที่ปราสาทตาควายหรือที่ปราสาทตาเมือนธมเราก็รู้หมดว่าเขาวางกำลังเอาไว้ยังไง ลึกเข้าไปในฝั่งกัมพูชากี่เมตร วางแนวป้องกันกี่ชั้น เขามีอาวุธอะไรบ้าง เรารู้เราเห็น แต่ก็นิ่งเงียบไว้ ตอนนี้ทหารของเราแค่ดูเพื่อรักษาอธิปไตยของเราไว้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เสียงปืนนัดแรกดังขึ้น ทหารไทยถึงจะได้เวลาปฏิบัติการ และบอกเลยว่าทหารไทยยุคนี้พร้อมรบ 100% พร้อมยิ่งกว่าปี 54 เพราะในช่วงปี 2554 เรามีทหารที่เฝ้าระวังเพียงแค่ 2 หน่วย ในการดูแลตาควายแล้วก็ตาเมือนธม เพราะทางการไทยไม่เคยคิดว่าจะได้รบกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ปีนี้ ทางกองทัพภาคที่ 2 พร้อมทุกหน่วย หากมีคำสั่งทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว รถถังปืนใหญ่จะถึงจุดหมายอย่างรวดเร็วแน่นอน เพราะตอนนี้เราพร้อมและสแตนบายรอ ก็ต้องบอกอีกครั้งนะคะว่าทหารพรานกรกฎเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเพียงอดีตทหารพราน แต่ว่าเขาก็ยังคลุกคลียังทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับกองทัพ แล้วก็มีความสนิทสนมกับทหารในพื้นที่ชายแดนค่ะ รวมถึงทหารชายแดนต่างก็ให้ความเคารพนับถือทหารพรานกรกฎกันเป็นอย่างมากค่ะ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็หลุดออกมาจากทหารในกองทัพนั่นเองค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ